สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเอ่อ Melon Playground และเราก็จะมาบอกบางอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้ใน Melon Playground ก็คือไปเห็นคลิปของหลายช่องแล้ว ที่เขาอธิบายเรื่องอัปเดตเอ่อ ยี่สิบสามจุดศูนย์ แต่เหมือนถ้าจะไม่ผิดส่วนใหญ่จะไม่ได้บอกเรื่องนี้นะ เออตูรุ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  ซึ่ง นั่นก็คือแป๊บนึงขอเปลี่ยนกลับเป็นป่าไม้เหมือนเดิม นั่นก็คือ เครื่องจักร มันชื่ออะไรนะ เอ่อ Ranger มีความพิเศษคือโหมด นี่ อันนี้คือตัวจับทุกอย่าง ตัวจับเหล็ก สิ่งมีชีวิต ไฟ น้ำ แล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรอ่ะ อาจจะเป็น ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวจะลองดูก่อนแล้วกัน มี apply ไปแล้วกลายเป็นสีแดง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม มันควรจะมีอีก หรือว่ามันคือ metal เดี๋ยวนะ เอาช่างมันเถอะ เอ่อ เดี๋ยวขอดู animate ก่อน เราต้องการรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร อืม freeze ไว้ เราจะใช้เป็น เอ่อ อืม test ด้วยปืนอันนี้แล้วกัน pistol เราอยากรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไร this โอเค น่าจะเป็น อาจจะเป็นความเจ็บปวดก็ได้ โอเค ถ้าเกิดเป็นความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวจะสร้างสิ่งประดิษฐ์แปลกๆ ขอแก้ตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็ แล้วก็จะเอา piston มาเอียง อือ แล้วก็แปะไว้แบบนี้ freeze ไว้ แล้วก็เราก็จะเอา ไม่ใช่มีดสิ เราต้องใช้ อ่า ยา regen แปะไว้ เชื่อม อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ได้เวลาแห่งการต่อสายไฟ ตรงนี้ this แล้วก็อันนี้ this เอ่อ เอ่อ บัก เอ่อ ก็เป็นว่ามันน่าจะใช้ได้แหละ ตรงนาขอยืดออกนิดหน่อย อันนี้คือสิ่งมีชีวิตนี่ เอ่อ ขอเซต เอ่อ อืม แป๊บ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 เอาไอ้นี่ออกก่อน อืม เอายามาไว้ตรงนี้ อ่า อะไรประมาณนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเสกสิ่งมีชีวิตออกมา โอเค อันนี้มันตุยแล้ว เอ่อ เอาเป็นว่านี่คือสิ่งประดิษฐ์แปลกๆแล้วกัน อืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเราฟีดมันจะดีกว่านี้นะ อืม แปะไว้แล้วก็ฟีดทุกส่วน เออ ปึ๊บ ฟีดไว้ โอเค นี่แหละคือสิ่งประดิษฐ์ ฮะ เอิ่ม ฮะ ฮะ เกิดอีหยังขึ้น เอิ่ม มันเกิดอะไรขึ้น ขอเทสใหม่แป๊บ อืม ทำไมมันไม่ฉีดอ่ะ มันฉีดไม่ได้เหรอ อืม งั้นก็เราก็เปลี่ยนตรงนี้ให้ unfreeze เอิ่ม น่าจะได้ละ ฮะ unfreeze unfreeze ส่วนไหนเนี่ย unfreeze เออ นี่ไงเสียบได้แล้ว แล้ว อ๋อ ไม่ถึง อืม อืม อ่า โอ้ ลืมลืมลืม เออ เออ ช่างมันเถอะ บาย